สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดเดเจีย สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะทำเสียงหล่ออีกแล้ว <laughs> ทำไม เราจะขนทรายนะครับ ไปให้วัดนะครับ ไป <laughs> ไม่ใช่นะครับ เราจะขนทรายเนี่ยไม่ใช่ไปใส่เจดีย์นะ เราจะใส่วงม้านะครับ ก็คือ ทรายพวกนี้มันเป็นส่วนเกินจากวงม้าใช่ไหมเพราะว่าคอกนี้มันขี้เรี่ยราดแบบนี้ไอ้ขวัญนะครับ แล้วก็รวมถึงก้านภูเนี่ยมันขี้เรี่ยราดแบบนี้เราใส่ทรายไม่ได้ ถ้าใส่ทรายมันชื้นมันแฉะเนี่ยบัวมันจะมีปัญหาเปื่อยนะครับ ทีนี้เราก็จะขนสิ่งที่เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอเนี่ยนะครับ แต่เรายังต้องการอยู่นะครับ เราจะไปใส่ตรงนู้นนะครับ แล้วการใส่วงม้ามันใส่ยังไงเป็นยังไงผมวัดยังไงนะครับ ใส่ในที่นี้ใส่แบบคนจนนะครับ เราไม่ใช่คนรวยนะครับ ที่จะทุ่มเทให้ไปหมดใจแล้วก็โดนเธอทุ่มทิ้งนะครับแน่พูดมาวันนี้มีคารมคมคายเล็กๆน้อยๆ ไปอารมณ์ดีนะครับดูไป ทรายพวกนี้เนี่ยผมวัดจากยังไงนะผมวัดประมาณ1ช่วงแขนนะครับ วัดเป็นเมตรก็น่าจะประมาณสัก เมตรหน่อยๆนะครับ แล้วก็ แต่ผมมีเจ้าตัวนั้นเป็นคอยวัดอยู่แล้วล่ะตัวคาดนะครับ นี่นะครับสิ่งที่ทำไว้นะครับ ก็ที่บอกว่าทำแบบคนจนก็คือ คนรวยอ่ะเขาทำไงวะเขาแม่งมีตังค์นะเขาใส่หมดเลยวูบนะครับดัม1,200นะครับ <laughs> ถลอกเลยกู นะ <laughs> ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ใส่แบบนี่ที่ม้าวิ่งจริงๆเพราะจุดหลักๆผมเนี่ยทำไมถึงใส่แบบนี้นะครับ ถามว่าที่ใส่แบบนี้เนี่ยเพื่อนะครับ เพื่อที่จะให้ม้ามันเล็มตรงนี้ได้นะครับ เวลาปล่อยม้าปล่อยแปลงอะไรเงี้ย หรือต้องการกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับ ก็จะเอาม้าไว้ในนี้มันจะได้กินหญ้าได้เล็มหญ้าได้เพราะผมปลูกแพงโกล่าไว้หมดเลยนะครับ เวลาฝึกก็นี่นะครับข้างนี่ วิ่งได้รอบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวตอนเย็นจะมาลองดูกันว่าก้านภูมันจะวิ่งยังไง มันจะวิ่งบนพื้นทรายไหมหรือมันจะตื่นๆกับทรายใหม่นะครับ เพราะว่าปกติวิ่งดินเนี่ยดินทำไมถึงใส่ทรายนะครับ บอกก่อนทำไมถึงใส่ทรายนะครับทำไมไม่ใส่ปูนนะครับ ก็ ดินมันแข็งนะครับ พอดินมันแข็งแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะสึกดินมันจะสึกปุ๊บเนี่ย พอมาเริ่มก่อนเป็นผงแบบนี้ใช่ไหมบางทีอ่ะมันมีหินมีอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย เสร็จปุ๊บม้าผมไม่ได้ตีเกือกเหมือนที่บอกไปเพราะส่วนใหญ่จะวิ่งบนพื้นดินนะครับ พอไม่ได้ตีเกือกนะครับ มันก็เหมือนไม่มีรองเท้าแล้วเล็บอ่ะมันจะผุจะก่อนอะไรเงี้ย เวลาเหยียบหินเวลาอะไรเงี้ยมันจะเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปูทรายให้เวลาเราฝึกเราอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างคลิปล่าสุด 81อ่ะ EP 81อ่ะขี่ม้าเนี่ยก็คือให้ก้านภูเริ่มมาตีวงเพราะว่าก้านภูสูงขึ้นนะครับ แต่ขาเนี่ยเวลาเดินอ่ะมันเตะกันได้แล้วเพราะว่าตัวมันสั้นเพราะว่ามันขี้เกียจมันไม่ค่อยวิ่งนะครับ เราก็ต้องเอาก้านภูมาออกกำลังกายหนักขึ้นแล้วเพราะว่าตอนนี้หมดฝนแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยดูนะครับดินอ่ะแข็งไหมนะครับ นี่นะครับแข็งแข็งโป๊กโป๊กโป๊กนี่นะครับ งัดไม่ขึ้นนะครับนี่เห็นไหม เป็นก้อนเป็นก้อนอย่างนี้นะครับไอ้พวกนี้มันก็มีผลเหมือนกันนะครับเวลามันมีผลยังไงในเมื่ออ้าวไหนว่าวิ่งพื้นดินแล้วมันไม่เป็นไรนะครับมันก็จะมีคำถามนี้มาถ้าใครถามคำถามเยอะขนาดนี้กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนะครับกดกระดิ่งนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับแล้วในช่องเนี่ย มีสเปเหระนะครับไม่ว่าจะเป็นการลักน้ำที่ทำลงสระนะครับวิ่งวิ่งวิ่งท่ออยู่นี่นะครับเอาน้ำตรงนี้ลงตรงนี้ได้อีกนะครับใช้การลักน้ำนะไม่ใช้น้ำมันนะครับไม่ใช้เครื่องใช้แค่ท่อนะครับกับสุญญากาศ แรงลมธรรมชาติตรงห้องน้ำนู้นก็มีห้องน้ำนี่ก็ใช้การล้างน้ำนะครับรวมไปถึงข้างบนแล้วก็อ๋อมันดูดิโอ้โหแม่งประหยัดอะไรขนาดนี้นะครับ <laughs> ขี้โม้จริงๆแต่เรื่องจริงนะอันนี้ทำจริงๆนะครับก็ดูใน playlist การล้างน้ำการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับบนในแปลงนาเนี่ยมันธรรมดา normal นะครับอันนั้น medium นะครับอยู่บนเนินนะครับแล้วก็มาถึงนี่นะครับ advance เลยคือไม่ปั่นดินเลยอันนี้ก็เก็บแพงโกล่าแต่ไม่ได้ให้น้ำมันเลยแห้งทีนี้เนี่ยสเพเหระมันมีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นการล้อมรั้วนะครับล้อมยังไงให้เสายังคงอยู่ไม่โยกไม่เอ็นนะครับลองไปดูคนอื่นนะครับสวยๆนะครับล้มหมดแล้ว ผมก็มีวิธีการใส่การขึงลวดนะครับอ่ะก็ลองไปดูแล้วกันโม้ให้ฟังนะครับทาบกงทาบกิ่งมะม่วงก็ทาบเองนะครับ สิ่งเหล่านี้มันมีในช่องอยู่แล้วนะครับบางคนเข้ามาดูใหม่ นะครับไม่รู้นะครับผมก็ต้อง เจรไนให้ฟังทุกคลิปทุกคลิปนะครับจะได้รู้กันว่าเป็นอะไรดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ดูแล้วเนี่ยอย่างการลักน้ำอ่ะดูกันเป็นหลักแสนนะครับคลิปหนึ่งอ่ะ400,000 500,000นะครับไม่ค่อยกดติดตามไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับกลัวผมดังหรือยังไง นะ ส่วนการทำวงม้านะครับนี่นะครับผมใช้เหล็กนะครับเป็นข้อต่อ จับอันไหนก็โม้ได้อันนั้นเนาะแม่งขายของนี่น่าจะเพลินนะครับก็เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้หมดการดีไซน์อันนี้ดีไซน์ออกมาเองนะครับก็ลองไปดูในช่องแล้วกันแม้แต่การทำคอกม้านะครับที่ดีไซน์ออกมาแบบ ให้เจ้าของไม่เหนื่อยนะครับดีไซน์ออกมาแบบขี้เกียจนะครับคือเวลาเราไปไหนหลายๆวันไปต่างจังหวัดการทำความสะอาดพื้นเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รางอาหารออกแบบมาเพื่อ ผ่อนแรงของเรานะครับเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับก็ลองเข้าไปดูในช่องแล้วกัน ทีนี้เนี่ย เรื่องของเล็บนะครับเล็บเนี่ยมันจะเสียได้ต่อเมื่อนะครับผมวกไปตั้งไกลแล้วใช่ไหมผมทำไมกลับมาจุดเดิมได้นะครับเพราะว่าผมเป็นดีเจเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเรื่องการจำนะครับการพูดเนี่ยมันมี ประสบการณ์อยู่แล้วนะถึงด้นสดนะครับอันนี้ก็ด้นสดก็อยากให้น้องๆหนูๆหรือใครที่ฟังอยู่เนี่ยถ้าชอบในเรื่องของสื่อสารมวลชนอะไรเงี้ยนะครับหรือชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยก็ให้ฝึกฝนนะครับแล้วมันก็จะถนัดแล้วก็จะคล่องนะครับเหมือนผมนะครับที่โม้แบบไม่ต้องมีสคริปต์แบบ non stop นะครับ ทีนี้กลับมานะครับถ้ามาถามว่าม้าเนี่ยเวลาวิ่งพื้นเนี่ยทำไมนะครับทำไมมันถึงเล็บมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่มันไม่ได้เหยียบหินอะไรสักเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับทำไมมันเป็นอย่างนั้น ที่มันเป็นเพราะว่าบางทีเล็บใหม่กำลังงอกนะครับกำลังงอกออกมากำลังจะยาวเนี่ยแล้วไปเหยียบไอ้พวกนี้นะครับบางทีเล็บชั้นในอย่างเงี้ยเหยียบปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีผลทันทีนะครับมันก็จะบี้ผิดทรงไปเราก็เลยให้วิ่งบนทรายดีกว่านะครับ สังเกตนะครับว่า ม้านะครับถ้าเราเลี้ยงแบบบ้านๆเนี่ยแล้วมันมีสายพันธุ์อย่างไอ้พวกฟรีเชียนพวกมีลูกผสมของม้าแข่งเนี่ยม้าแข่งเนี่ยเล็บมันจะค่อนข้างที่จะไปไวนะเละเทะไวมากเลยถ้าไม่ใส่เกือกนะครับก็เวลาไปวิ่งพื้นหินพื้นดินพื้นปูนอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลเยอะนะครับแต่พื้นดินไม่ค่อยมีผลอะไรหรอกแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีตอนที่ว่าเล็บงอกใหม่แล้วก็จะเลี้ยงไม่ได้นะครับก็คือเวลาเล็บงอกใหม่เนี่ยมันจะต้องรอเวลาเซตตัวมันก็เหมือนเป็นพลาสติกอ่อน รอให้มันแข็งแกร่งสักนิดนึงเนี่ยมันจะได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะบูบี้ไปตามรูปทรงที่มันถูก วัตถุเสียดสีถูกกดทับนะครับ พูดให้เห็นภาพให้ชัดเจนที่สุดนะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องปูทรายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันก็ save เรื่องของเท้าม้าไปเยอะแล้วก็ถามว่าในการคำนวณตรงนี้ผมใช้ทฤษฎีอะไรนะครับใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นนะครับดูช่วงแขนผมนะครับ นี่นะครับก็ม้าเนี่ยตัวหนึ่งมันอยู่ประมาณนี้นี่ครับ1 เมตรนะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับจากนู่นมานี่ม้าก็จะวิ่งอยู่โซนนี้ประมาณนี้นะครับกลางๆ วิ่งนี่ไปนะครับเราก็ทำไปตามที่เรารู้ไซส์ม้าเรานะครับแล้วก็เรารู้ว่าชีวิตม้านะครับวงจรม้าสุขภาพม้าเล็บต่างๆเนี่ยเรารู้ใช่ไหมเราก็ทำให้มันดีดีแบบไหนดีแบบขี้เกียจอีกแล้วขี้เกียจยังไงวะมึงขยันจะตายพี่มัจฉาคือเวลาเราทำปุ๊บเนี่ยเราขยันตอนแรกเว้ยพอต่อจากนั้นเราจะขี้เกียจได้เพราะอะไรมันไม่เหนื่อยไม่ต้องมาจุกจิกจู้จี้ทำเล็บแต่งเล็บปล่อยม้าเลยทีเนี้ยปล่อยม้าวิ่งปล่อยม้าทำเราก็ไม่ต้องทำเล็บแบบสม่ำเสมอบ่อยๆนะครับเหมือนนี่ในคอกม้าถามว่าตอนทำปวดหัวไหมปวดหัวดิคิดดีไซน์นะครับคิดเองทำเองดีไซน์เองออกแบบเองเอาคอกเก่ามาดีไซน์จนกลายเป็นรางอาหารแบบนี้นี่ครับใส่อาหารเม็ดแบบนี้นะครับนี่ผมเพิ่งกินไปหมดนะเพราะเพิ่งให้ไปขี้นะครับจากที่เคยขี้แบบวุ่นวายมากตอนนี้ทิ้งไปเลย2 วันค่อยเก็บขี้ก็ได้จากก่อนหน้านี้วันต้องวันวันเว้นวันนะครับเช้าเช้าครั้งเย็นครั้งไม่งั้นคอกรกสกปรกแบบไอ้นี่นะครับต่อให้นี่สกปรกแบบเนี้ย ขี้เรี่ยราดแบบเนี้ยอย่างน้อยนะครับมันก็มีพื้นที่แล้วเราค่อยๆเก็บก็ได้นะครับส่วนน้ำนะครับ ค่อยอาบให้มัน ซกมกดีนักนะครับเดี๋ยวเอาตีวงอีกทีนึงออกกำลังกายเหงื่อออกแล้วก็ค่อยอาบน้ำดูนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บขี้ได้ ขี้เกียจหน่อยนะครับอย่างปกติเช้าเย็นนะครับบางที ทีนี้เนี่ยพอเราทำพื้นลาดนะครับเยี่ยวมันก็จะไหลไปนู่นแล้วมันจะไม่ขังอยู่นี่จะไม่แฉะอยู่นี่อันนี้คือการที่แบบทำคอกแบบขี้เกียจนะครับแต่ขี้เกียจแบบเนี้ยมันคือใช้สมองเยอะมากนะครับแล้วก็มันก็คือก่อนที่จะขี้เกียจได้ก่อนพูดง่ายมันคือความสบายนะครับแต่มันก็ เริ่มจากความขยันนั่นแหละนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเย็นว่าเอาไอ้ภูวิ่งอ่ะมันจะวิ่งตรงตามแนวทรายไหมนะครับแล้วก็ มันจะยัง ชินไหมหรือตกใจกับทรายมันเคี้ยวนะครับต้องอาบน้ำนะ ปล่อยอันนี้ที่ปล่อยมันคุกไม่เอาขี้เกียจอาบมันบ่อยๆมันซกมกนะครับแล้วผมก็มีงานอยู่ด้วย ไป และแล้วนะครับ เรานะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับทรายนะครับ วงม้านะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็ยังไม่ได้อะไรเลยเพิ่งไปส่งลูกน้องมานะครับ ส่วนเจ๊มัจฉาให้วิ่งอยู่ด้านนอก ไอ้ภูวิ่งขึ้นทราย จะบี้ภูขึ้นทรายภูวิ่ง วิ่ง ให้วิ่งบนทรายไม่ใช่วิ่งลัดวงเว้ย เออนั่นแหละ เออนั่นแหละวิ่งบนทราย วิ่งซ้าย วิ่งซ้าย ค่อยๆวิ่งไม่ได้รีบเว้ย ดีไม่ได้รีบ อยู่บนทราย เออ ดูมัจฉาดูมัจฉา โอ้ยนี่ speed เยอะดูดูดูฝุ่นตลบฝุ่นตลบดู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 เฮ้ยแย่งซีนนี่วะ ฮะเฮ้ยรั้วเว้ย ดูดูมันแย่งซีนน้องมันดูดูดู ดูเนี่ยครับก็เลยบอกว่ามัจฉามันคึกนะ เวลาวิ่งเนี่ยไม่ต้องไปบิ้วมันเท่าไหร่หรอก ฮะไม่ต้องหรอก ทำไมแย่งซีนอย่าออกกล้อง <laughs> ไอ้ภูค่อยๆวิ่ง ไปวิ่งก่อนภูวิ่ง ดีไม่รีบเว้ยวิ่งบนทราย เออ นี่นะครับ ดู เดี๋ยวต้องฝึกนะครับ ฝึกให้วิ่งบนทรายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่บางทีวิ่งเร็วๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยวิ่งติดรั้วสักเท่าไหร่เพราะว่า ไอ้นั่นก็แย่งซีนอีกอะ โอ้ยแย่งซีนเก่งเว้ย <laughs> ไอ้ตัวแย่งซีนดูดูดู ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ เฮ้ยแมวหนีเว้ยมาแมวหลบ <laughs> แมววิ่งจระวันเลยเว้ย <laughs> แม่งเฮ้ย เฮียแรงหนา <laughs> มันอยากเล่นกับพ่อไหมครับ ออกมาไม่ได้เล่นกับดีใช่ไหมอยากเล่นกับดีใช่ไหม ไปน้องวิ่งน้องซอยไปก่อนน้องจำทรายไว้ น้องอยู่บนทรายเว้ย น้องอยู่บนทราย ทรายครับทรายครับ เออ พยายามฝึกให้อยู่บนทรายนะครับแล้วเขาจะวิ่งชิดขอบ เพื่อที่จะเวลาเรา control หรือคุมเนี่ยการขี่น่าจะง่ายขึ้น แต่บางทีเวลาวิ่งเร็วขึ้นนะครับมันจะไม่ค่อยหรอกมันจะรัดเพราะว่าด้วยแรงเหวี่ยงนะเหมือนเราวิ่งอ่ะ มันก็จะเกิดแรงเหวี่ยงขึ้นมา เฮ้ยชิดขอบเว้ย ตรงนี้มันจะชิดนะมันจะวิ่งบนทรายอยู่ แต่ทีนี้เราต้องจี้ค่อยๆนี่นะครับ ค่อยๆมาอันนี้บนดินนะไม่อยู่ทรายเลย อันนี้ไปทรายละเพราะวิ่งประจำนะครับหน้ารั้ว ฝึกไว้ค่อยๆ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  ไอ้คนดูตาลายแน่ผมมองผ่านจอผมก็ตาลายนะ นั่นแหละเก่ง ดีมาก ดีวิ่งบนทรายลูก นั่นแหละ นั่นแหละ ฝึกไว้นั่นแหละเก่งมาก เก่ง โอเคดี ดีขึ้นนะเริ่มวิ่งอยู่บนทรายบนทราย มันจะรัดวงนะครับนี่นะ นี่นะครับก็ถือว่า สำเร็จนะครับแต่ถามว่าตรงเนี้ยระยะเนี้ยมันได้หมดเลยแต่พอมาตรงเนี้ยด้วยความเคยชินที่ว่า มันจะวิ่งลัดตลอดนะครับตรงเนี้ยมันแฉะนะครับที่แรกอะแล้วมันก็เคยชินนะครับม้าเนี่ยมันมีความจำของมันอยู่มันไม่ได้โง่นะเนี่ยวิ่งบนทรายได้เห็นไหม มันวิ่งบนทรายได้ มันวิ่งบนทรายได้เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมบีแล้วบีแล้ว เห็นไหมมันก็วิ่งบนทรายได้เห็นไหมพอผมบีบพื้นที่นะครับ ม้าเขามีความจำของเขานะครับว่าเขาเคยวิ่งลายนี้ลายนี้ลายนี้เห็นไหมเขาจะดมเขาจะดมนะครับทุกครั้งที่เขามาถึงจุดนี้เขาจะก้มหัวสังเกตไหมถ้าดูในคลิป ยังไม่ได้บอกให้หยุดด้วยวิ่งวิ่งก่อน วิ่ง <laughs> ไอ้นี่ อันนี้นะครับก็คือเขาจะจำ ไม่ใช่ว่าเขาไม่จำนะเส้นทางต่างๆที่เขาไปอะไรเงี้ยเขาจำนะครับเหมือนขวัญอะ เคยขี่ออกไปข้างนอกแล้วเวลาเข้ามา มันก็เลี้ยวเข้าบ้านเลยนะครับ วิ่งมาจากนู่นนะมันก็เลี้ยวเข้าบ้านวับนะครับ มันจำ ผมไม่ได้โม้นะครับผมพูดเรื่องจริง หยุด หยุด หยุดแล้วเว้ยบอกให้หยุดแล้ว หยุดแล้วจุ๊บ หยุดแล้วต้องจุ๊บกันนะครับเป็นธรรมเนียมว่าเวลาบอกให้หยุดก็ต้องจุ๊บนะครับ ใช่ไหม จุ๊บก่อน มันรู้ไหมทำไมมันไม่ค่อยอยากให้จุ๊บอ่ะเพราะว่าตอนมันกัดผมเนี่ย ตอนที่กั้นภูอ่ะเริ่มซนๆเนี่ย มันกัดผมนะครับผมก็จับปากมันปุ๊บผมก็กัดตั้งแต่นั้นมามันก็จำนะครับแต่เวลาให้กอดให้อะไรเงี้ยมันก็ให้ วิธีแก้ม้ากัด หมากัดรองเท้าเอารองเท้าตีปากหมานะครับเวลาม้ากัดปากกัดปากม้านะครับอันนี้คือผมนะครับส่วนใครใช้เอาไปจำแล้วเอาไปใช้ได้ไม่ได้เรื่องของคุณ <laughs> แล้วก็ผมเชื่อว่านะครับคลิปที่ผมทำออกไปหลายๆคลิปเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเอาไปฝึกม้าตัวเองไม่อย่างเช่นการเอานิ้วไปแหย่ปากม้านะครับแก้ม้ากัดแก้ม้าเตะแก้นู่นแก้นี่แก้นั่นนะครับแต่สิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดผมบอกได้เลยมีคนถามผมนะครับว่าไปเรียนมาจากไหนนะครับผมไม่ได้เรียนนะครับผมศึกษา แล้วก็ใช้ความคุ้นเคยกับม้าแล้วก็ใช้จิตวิทยานะครับในการที่จะแก้เกมกับม้ากับสัตว์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงแค่ม้านี่ดูนี่ลูกสาวผมก็มาเห็นไหมนี่ลูกสาวผมลูกสาวตัวเล็ก นี่นะครับมินิอย่าเข้ามายุ่ง <laughs> นะครับ อย่าอ่ะโอเคอยากเข้าเฟรมก็เข้าจุ๊บก่อนโอเคนะครับ มานี่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนื่องจากว่ายุงเริ่มมาแล้วนะครับเราจะปล่อยม้าเข้าคอกนะครับเนื่องจากว่า ยุงเริ่มกวนแล้วเดี๋ยวจุดไฟสุมไฟสุมหญ้าพวกนี้เห็นไหม นี่นะครับ ผมไล่เคลียร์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 หมดเลยวันนี้ลุยกับลูกน้องนะจอบก็ยังอยู่นี่เลย นี่นะครับ เฮ้ย <laughs> นะครับเอาจริงเอาจังนะครับก็คือเหมือนที่บอกไปผมเนี่ย ใช้การอ่านนะครับ ก็คือเรื่องจิตวิทยา ใช้ความรัก ใช้ความสังเกตนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับสัตว์แล้วเราสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับ เราสังเกตจากจุดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทฤษฎีที่ผมทำแล้วก็ที่ผมทำได้จริงๆเนี่ยแล้วลงในช่องนะมันเป็นความรู้ผมล้วนๆนะครับในการแก้เกมอะไรเงี้ยนะครับ ไอที่แบบว่าเอานิ้วไปแหย่ปากม้าไอพี่เลนเนี่ยทฤษฎีเนี้ยคือผมล้วนๆนะครับ ความคิดผมเอง แต่ส่วนไอที่หลักการแบบอันนู้นอันนี้อันนั้นบางทีผมก็จำเข้ามา แล้วก็มันก็ต้องจำนะ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้นะครับว่าเขาทำยังไง แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เอามาดัดแปลงให้เป็นความรู้เราว่าเราจะเสริมยังไง หนักตรงไหนเบาตรงไหนนะครับ มันลอดช่องมันลอดรั้วไปเลยเห็นไหม เนี่ย มันลอดออกไปแล้ว ดูมันแสบไหมไอ้ภูแสบไหม ผมบอกแล้วว่ามันแสบนะครับ มันทำเป็นเสื่องๆซึมๆซื่อๆนะครับ ความจริงมันไม่ซื่อนะครับ หน้ามันไม่ใสและใจมันก็ไม่ซื่อนะครับ มันทำได้ โอเค โม้ไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เจอกันว่าจะเอาเรื่องอะไรมาโม้ให้ฟังอีก แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วที่โม้มันเป็นเรื่องที่ทำได้จริงนะครับ เรื่องที่ทำได้ไม่จริงก็จะไม่โม้ แล้วดูมัจฉา รออะไร เข้าคอกไปเลย จะจุดไฟก่อน ยุงเยอะ <laughs> มันรอพ่ออย่างนี้แหละนิสัยมันชอบรอ สุมไฟก่อน สุมไฟให้ไล่ยุงหัวค่ำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันนะครับ คลิปนี้ก็โม้เพียงเท่านี้แหละ จะได้เป็นสาระประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำวงม้าอยากใส่ทรายไม่ต้องใส่ให้มันบ้าคลั่งนะครับ ใส่แค่พอมันได้ใช้นะครับ แล้วก็ความจำเป็นมันจะได้ประหยัดเงินนะครับ ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทำแบบฟาร์มใหญ่ใส่แบบเต็มที่เต็มพิกัดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเจอหน้าฝนมันก็จะค่อยๆสลายนะครับ กลายเป็นผืนเดียวกันนะครับ นั่นแหละนะครับ เพราะว่าเราไม่มีงบเยอะขนาดนั้นที่เราจะมาบล็อกทุกอย่างนะครับ เหนื่อยไหม ที่พูดรัวๆวันนี้เหนื่อยนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย ติดตามด้วย กดติดตามด้วย บ๊ายบาย จุ๊บๆ